หา งาน มีทุนน้อยมีทุนมากก็รวยได้ เป็นเจ้านาย ตนเอง มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเชื่อมั่น มีความอดทน เป็นอาชีพอิสระ เงินรายได้หลัก เป็นของเราเอง หา งาน เป็นของเราเอง หา งาน เป็นของเราเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านสู่รายการอาบเหงื่อต่างน้ำในเดือนแห่งความรักนะครับ และเพื่อให้เข้าบรรยากาศ ทีมงานขอเสนอของที่คู่กันมาตั้งแต่โบราณนาเนมาแล้วนะครับ นี่ คนนี้ต้องคู่กับคนนี้ ก็เพราะเขาเป็นสามีภรรยากันนะครับ และนี่น้ำเต้าหู้ คู่กับอะไรเอ่ย ขนมโกแน่ยังไม่ใช่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจิกโกว้ายนี่ก็ไม่ใช่แหมน้องกวางหัวเราะเยาะแล้วนะครับอะกิ๊กกิ๊กกิ๊กโธ่คุณอา น้ำเต้าหู้ก็ต้องคู่กับปาท่องโก๋นะสิคะ ใช่ เลย ใช่แล้วครับ วันนี้รายการอาบเหงื่อต่างน้ำมาที่ปากทางเข้าหมู่บ้านชลดา มาขอสูตรการทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋กับสองสามีภรรยาคู่นี้ครับ
เติมได้อีกครับ เติมได้เลยหมดเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะ เนื้อแป้งยิ่งหยาบยิ่งดีนะครับ อย่านวดเร็วมาก อย่านวดเร็วมากอย่านวดแรงเกินไป วันนั้นตัวนี้แป้งตัวนี้ สิ่งที่เขาชอบก็คือลักษณะออกมาค่อนข้างหยาบ เราทำขายใหม่ๆก็ทำใหญ่ไว้ก่อนครับ
มีลูกค้ามาคอย
ใช้อีกด้านหนึ่งตัดครับมันจะมีด้านเรียบกับด้านมนเราด้านเรียบเป็นตัวตัดง่ายกว่าอันนี้ได้มาจากพายนะพายเล็กๆที่เราใช้เนี่ย ตัดด้ามออก แล้วเราจะเอาน้ำนะน้ำเนี่ยแต่ตัวเว้นตัวหนึ่งน้ำเปล่าธรรมดานะครับ
หัวออกจนให้ยาวเลย
พอแล้วประมาณนั้นพอ เอามือขวาจับตรงกลาง มือซ้ายจับมุมซ้ายไว้
มุมซ้าย
ไปเหนือชายอีกด้านหนึ่งได้ครับได้ขนาดนั้นได้ เลยชายอีกด้านหนึ่งแนวเบี่ยงเข้าหาตัวเรา ได้เลยคอยบล็อกไฟไว้ด้วยครับเสร็จแล้วเวลาจับเนี่ยก่อนลงกระทะนี่ให้เราบีบเหนือหัวนี้ขึ้นมานิดนึง จับสองมือนะ เวลาลงกระทะจับสองมือให้ลงแค่ข้างกระทะนะครับ มันค่อยๆหยุดไม่ต้องมาเขียนเวลาล่วงหน้า โอเค ใหญ่ไปไหมลูกใหญ่ขยับ ครับ แล้วถ้ามันยาวไปมันขยับ
ด้วยชีวิตเป็นทุกข์ จะได้เป็นผู้รู้ใจเดียว พละอุณ ในธรรมวิจยะแต่พระธรรมทดสอบนี้
กดลงแล้วก็กลับไปกลับมา
อืมกลับไปกลับมาพอๆเลยนะ
พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเลย
อืม
แต่งได้ เวลาใส่ขวดแล้วก็น้ำเติมมันแล้วกากมันก็จะไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวส่วนของกากเนี่ย เราก็มาผสมน้ำเหลือน้ำไว้นิดหน่อยนะ แล้วก็ผสมในส่วน กากที่ออกมา แล้วก็เทใส่ไปทีหนึ่ง ใช้เครื่องนี้ไม่ต้องปิดเครื่องนะฮะเปิดทิ้งไว้สักพักเปิดไว้แล้วก็เทลงมาเลย กากมันจะออกมาเป็นฝอยเลยนะฮะ อันนี้1 กิโลนะจับเวลาจริงๆเนี่ย ประมาณนักนาทีหนึ่งได้ เสร็จแล้วฮะ ทีนี้เราก็มากรองละเอียดอีกทีหนึ่ง เอาผ้าดิบเป็นตัวกรอง
เดี๋ยวบีบให้พี่ดูนิดนึงเดี๋ยวพี่บีบมันให้ เวลาบีบแบบนี้ แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็
แล้วเราก็ไปใช้งาน อันนี้เดือดละ เดือดลักษณะแล้วก็
ดีๆก่อนเฮียดีค่ะ
คนนิดนึง
ก็ช้อน
เนี่ยฟองพวกนี้ถ้ามันเยอะเราก็ช้อนมาทิ้งไปนะฮะ คนสักนิดนึง คนนั้นมันยุบตัวลง มันจะเดือดลักษณะมันก็เดือดพล่านนะฮะ เนี่ยเราทิ้งไว้นานมันจะตกตะกอน ให้เราจับตัวนี้เขย่า เขย่าให้แป้ง3ส่วนได้เข้าไปเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็ยกในส่วนของตัวน้ำเต้าหู้เทใส่แต่ต้องเทใส่ให้เร็วนะครับ ให้เป็นคลื่นมาผสมมันเองเลยฮะ หลังจากการเทแล้วเนี่ยข้อสำคัญคือห้ามคนเด็ดขาด ถ้าคนแล้วหม้อนี้ทิ้งเลยฮะ
มันจะเสียเหรอครับ
มันจะเละฮะ
อ๋อ
คือห้ามเอาพายไปคน เดี๋ยวอุณหภูมิตัวนี้ได้ที่เราก็จะยกจากหม้อตัวนี้ฮะ เทใส่ในหม้อใบนี้ เอาปลอดออกฮะ แล้วก็ยกเทเลยครับ
เขย่ามัน
เทให้เร็วที่สุดของเราฮะเขย่าแล้วครับ
เทลงเลยเหรอครับ
เทเลยฮะรวดเดียวเลยครับ นั่นแหละครับแล้วก็สิ้นสุดอยู่แค่นี้นะ ห้ามทำอะไรต่อแล้วนะทิ้งไว้ประมาณไม่เกิน5 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้คือในส่วนของเต้าฮวย เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยเราไปตักทานกันทีนึง ส่วนฟองพวกนี้ที่เราไม่ใช้เนี่ยนะเราก็ช้อนทิ้งไป
อ๋อสามารถ
แต่เรารอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ที่ทำคู่นะครับ เออ ตัวสีแดง
ไม่พอเพิ่มตังค์แล้วนะคะพี่อะไรคะ
เต้าหู้แล้วกัน
เต้าหู้นะ ถ้วยตักเต้าหู้ยังไม่มาเหรอคะ